อ้าววันนี้พาพ่อไปเที่ยวตลาดอ่างศิลากันหน่อย ตามหนูมา ว่าจะได้อะไรกันบ้าง
ไหนปูลูก ปูปูตัวใหญ่ๆ ยังหายใจอยู่ อืม กุ้ง เดี๋ยวป้าไปดูปลากัน อ้อปลา ปลากระพงเป็นเปลน อืม
หอยนางรมอ่างศิลาไปก็ต้องเจอครับ
ละละละ
โซนของฝากของแห้งครับ
ละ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 
ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งครับ
ละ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  อีมันกินไม่ได้ นู่นไปชิมหมึกกระตอยนู่น เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณค่านะก่อนไปอืม
กลับกลับกลับหนูจะกลับแล้ว จะไปดูของเล่นมั่งโอ้ยรีบเลยผมบอกว่าของเล่นนี่จะรีบกลับทันทีเลย วิ่งจูดไปแล้ว
เต่าจริงหรือเต่าปลอมเอามือมาตะกิดดูก่อน เก็บเต่ากัน เก็บเต่ากันเออ เอาสีไหน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพ่อหนูช่วยกดติดตาม ช่องบ่าวหวันครัวใต้ไว้ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่มาให้ชมอีก